สวัสดีทุกคนทุกท่าน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องระวังมันหลุดนะ พี่น้อง มาฮะก็มาจากบุรีรัมย์ยังไม่ได้พักเลย สิไปต่ออีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเวลาเหยียบมากเลย
สวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาเฮียนนำกันปะ นี่ก็จะเป็นบ้านโคกสวาย แม่น้องเทนอยู่บ้านอะไรนะ
บ้านป่างอน
อยู่บ้านตระงอนพี่น้องจ๋า ตำบลนาบัว
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เอากมด้วยนะคะกม12
กม.12ทุกคน
สายสุรินทร์ปราสาท
มาตรงนี้ก็จะมีซอยเข้ามาหมู่บ้านนั้น หมู่บ้านโคกสวายนี่ แต่เข้ามาน้อยเดียวกะ
เขา เนี่ยมาจากกัน
อันนี้ก็เป็นบ้านหนูเล็ก บ้านน้องหนูเล็ก กับบ้านปู่ย่าแม่น้องเทนนั่นน่ะหลังที่ไหนนั่น
สังเกตโหลดกันเจสาว
สู้ชีวิตมากเธอ รถเธอน่ะ เจสา <laughs> เจสา9ช้อน
น่าว่าควร
รถมันโดนนั้นจนเป็นแค่มันหักหมดแล้ว
นางอยู่นอกนี่แล้วก็มีเล็กนั้น
แล้วก็จัก เข้าใจมันเข้าใจ
มาค่ะ มาค่ะหนูอยู่ในบ้านของหนูเล็กพี่น้องเอ๋ย
ได้เล็กไหมน่ะดูตัวที่น่ะ
นั่งไหนคะ
ดูนั่งได้
หนูจะนั่งได้ไหมข้างหลังอ่ะนั่งหลังก็ได้
ป้าดตัวพี่น้อง โอ้ ดากกับพ่อดากนมกับพ่อนม โหดเหลือ นั่งแรกเอา เฮ้ยคำพี่ให้หนูเล็กเข้ามานั่งพี่
แล้วระวังมันระวังพี่เล็กล้มทับนะ
อ่ะมึงดูผมป้าดโอ้โหขาน่ะจะซ้ำน้องน้ำ <laughs> อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะ นั่งสวยได้ โอ้ฉันเห็นบ่อแล้วฉัน ปลื้มมากเลย ต่อไปก็เก็บเห็ดกินตรงนี้แหละ ไปค่ะ
มางวดหน้าก็สะอาดแล้วตอนเนี้ย
รถคันใหม่ใช่ไหม
คันเดิมนี่แหละแต่ทำใหม่
<laughs> สวัสดีครับเร็ว
สบายดีพี่น้องว่าสู่คนเลย
สวัสดีครับสิ อีหนูใหญ่นี่ เรากำลังจะไป
หอยสนิง
โอ้ ไปห้วยเสนงบ่แม่น้ำล้นสนั่นบ่นี่ ตกลงเราเข้าได้ไหมตรงที่น้ำล้นน่ะ
ตรงล้นไม่แน่ใจว่าเขาจะให้นั่งหรือเปล่านะ
โอ้ย
แต่ส่วนมากเขาจะไม่ให้นั่งถ้าเสด็จมา
อ๋อ คือเข้าไม่ได้เลยใช่ไหมฝั่งที่น้ำล้นน่ะ
ก็ไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรฮะ
แต่ต้องดูก่อน
ว่าจะได้ไหม
ว่าจะได้ไหมแต่อาจจะยืนถ่ายรูปได้แต่ให้ไปนั่งกินไม่ได้
โอเค สู้ชีวิตมากเลยรถเจสานี่ทุกคน รถประจำตำแหน่ง ของบ่าวบอยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืม ซื้ออะไรนะแจ่วบองเจสาด้วยเด้อทุกคน ยังบ่ได้เบิ่งแจ่วบองเจสาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าอยากไปเบิ่งแจ่วบองอะ ตำนาน9ช้อนผงชูรส9ช้อนก็บ่ได้เบิ่งจักมื้อ ยังขายบ่เบิด โอเค ไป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 
มันจะมีทางตรงนี้ไปได้ แต่มันมี
สวยตรงไหนอันนี้พูดชลประทาน
อันนี้คือห้วยเสนงทุกคน มาถึงแล้ว
แต่ถ้าไป อ่างน้ำปืน
โอ้ยเหรอ
นั่นมันจะตกมันจะตกตามควาย น่าจะละใช่
ลงไปเก็บ ลูกวัว
หัวแล้วนางรับบ่นี่
นั่งดูวัวดูควายนั่นแหละ
แล้วมันเรียกวัวแล้ว
อ๋อ
หรือยังมาเลี้ยงควายตรงนี้เลย
ข้างหน้าจะเป็นชายน้ำนี่คือ
เราไปเลี้ยง
ร้านอาหารชายน้ำที่ชื่อดัง ทางเนี้ยข้างหน้าเราเนี่ย
อันนี้มันล้นเขื่อนใช่ไหมนี่
ยังตอนนี้
ข้างหน้านะ
ข้างหน้าไปข้างหน้าคือจะเป็นทางล้นเขื่อนเราจะพาไปดูก่อน
อุ้ย
นี่ร้านอาหารอะไรเนี่ย
สวยจังอุ้ย
ชายน้ำ
อ๋อ
โอ้ข้างหลัง
เพนมันตื่นเต้นอะไรหรอ
เรา
อยากเล่นจังเลยแต่มันก็เล็ก
ฝั่งนี้ตอนกลางคืนเราจะมานั่งย่างอะไรกินกันได้ตอนเนี้ยเขาไม่ได้ห้าม
เนี่ยมันนั่ง
ส่วนมากผู้หญิงผู้ชายเขาจะมานั่งกันเป็นครอบครัวจะเอาเตาเล็กๆมาเขาจะมานั่งก่อไฟก็ย่างเนื้อกินไปแกล้มไปเรื่อยๆ
นี่ที่เขาเคยมาแล้ว ถูกไหม
เจดีอะไรนะ
เขา
เจดีย์หลวงพ่อพระธาตุหลวงพ่อ
ตอนที่เขามาตรงนั้นกับหน้าอก แล้วอะไรล่ะ ว่าเป็นคน
พอตกเย็นมาเขาจะมานั่งเนี่ยนั่ง
เนี่ยเป็นปลาตัวใหญ่นะครับ ฮะ
เล่น
ปลาช่อนตัวใหญ่แค่นี้เหรอ
อันนี้นั่งเฉยๆเลยเนี่ย
นั่งเฉยๆนั่งเล่นกันนั่งเล่น
เอา
บางคนเขาก็
มันเป็นตัวใหญ่
ตกปลา
เนี่ย
เขาให้เดินใช่ไหม
เขาไม่ให้เดินเข้าไป
เขาห้ามเดินแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่
หรือว่าเดินไปถ่ายรูปถ่ายอะไรได้
ไม่ได้ไม่ได้มันจะมีประตูปิด ถ้าวันถ้าเสด็จไม่มาเขาจะให้นั่งตรงเนี้ยอย่างเนี้ยจะนั่งยาวทางโน้นเลยนั่งบนรถเรือ
โอ้ยน่าสิเข่าบ่ได้นะเบิ่งทรง
เข้าได้เข้าได้เพราะรถ
อ๋อรถวิ่งไปอยู่
เข้าปกติ ใช่เข้าได้ปกติ แสดงว่าท่าน
แต่ว่าเพิ่นทำเครื่องไม้ไว้แล้ว
ยังไม่เข้ามาพักตำหนัก แสดงว่าท่านยังพักอยู่ที่อ่างอำปืนอยู่
อ๋อที่มีธงคือ
โอ้โห
มันจะเสด็จ
เพิ่นเสด็จมา
แล้วต้องขึ้นไป
ใส่รูปพญานาคเลยนะรูปปั้นพญานาค อะไรนะ วงมานั่งตรงนี้แหละนอน
ทีนี้ถ้าจะกินก็ไปกินข้างบนเขาก็ได้แล้วแต่ตอนนี้ก็ได้
สวยจังเลยโอ้นี่
ราคาก็จะแตกต่างกันไป
ตอนแล้ว
ราคาก็จะแตกต่างอันนี้จะถูกหน่อยแล้วก็จะแพงหน่อย
ระวัง
น่าก็น่ารูปปั้นพญานาค
ระวังรถ
รูปปั้นพญานาค โอ้
โอ้เพิ่นเปิดไฟแล้วมันได้เนาะ
เป็นทะเลสาบใช่ไหม
เออทะเลสาบห้วยสะเนง
ตรงนู้นสาหร่ายใช่ไหม
อันนี้เป็นอะไรสาหร่ายใช่ไหม
ใช่ตรงนู้นอ่ะ
เอามองมาสิ
ตรงนู้นอ่ะ
อันนี้พระเทพเสด็จ
บ่แม่นเพิ่นเสด็จมาแล้วบ่ โอ้ยน้ำล้นบ่อนใดถ้าเราเห็นน่ะ โอ้ย อิหยังอันนี้น่ะอยากเอาไปปลูกเดะ
มันเป็นจอกอันนี้ จอกนะ มันแพร่เหือนนะลงน้ำแพร่
อืม
เป็นจอกข้างพวกมันตกอย่างนั้น อากาศเย็นหนาวอ่ะ นั่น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 
ลงดีๆว่ะ
ลงดีๆไม่เป็น
สะบัดค่ะ ปัดแมงวัน โอเค ปัดซ้าย ปัดขวา
เสร็จแล้วไม่บอกสักคำเลยนะ
จิกกล้องค่ะ จิกกล้อง ซูเปอร์โมเดล นี่แน่ค่ะ นี่ <chuckles> นี่ เออ <laughs> อา สวยมาก
สามารถนอนได้บ่
มาร้านอาหารพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันดูดีมากเลยนะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มแต่มีแอร์พร้อมด้วยนะจ๊ะ
มีห้องน้ำในโตพร้อม
เออ แล้วก็ติดน้ำ
สามารถนอนได้
ติดน้ำพร้อม สามารถนอนได้แล้วแม่นบ่
แต่มันดูคือแบบ
โอ๊ย ฝนก็มาตก เอ้า ตกลงเข้าตรงไหนนี่ ฮะ โอ๊ย ก็ไปเดินดูรอบๆก่อนสิ
แล้วแต่
ห้องกระจกนั้นต้องเสียค่าเข้าไหมนะ
เสียเหมือนกัน
ห้องกระจก
แต่ถ้าแพงนี่ไม่ต้องเสีย
โอเค แพหนึ่งเหรอ
แค่หนึ่ง
เลือกแพหนึ่ง โอ้ย
ก็ลองเข้าไปดูก่อน
เอา
นี่แหละ เพราะแพสองเขายังไม่เก็บโต๊ะออกไง
เออเขาเพิ่งออกเมื่อ
ไป
เพิ่งออกมาขึ้น
กี้เนี่ย
อืต้นไม้นี่นะ หลายปีแล้วนี่
หลายปีแล้วตั้งแต่สมัยนี้มาทำให้
อ้าวเหรอ
มานั่งข้างเด็ก
ใช่
พี่เป็นช่างมาทำที่นี่ใช่ไหม
ใช่เป็นช่างและเป็นกุ๊กอยู่ที่นี่ด้วย
เอาอันนั้นเคาะกะลาใช่ไหม
อ้าว วิธีเรียก
ตัวนี้เต็มเลย
เหมือน
มีทิชชู่ให้ด้วย
เด็กๆมานั่งข้างในเลยเพราะว่าเดี๋ยวตกลงไปปลามันจะกัด
โอ้ย
นี่มันจะเป็นอะไร
อิหยังอันนั้นน่ะ
ป้าบึก
ฮะ
ปลาเต็มเลย
พี่เทน เทนมันอย่างไร
แทน ออกมา
เร็ว
ปลาอิหยังคือประตูใหญ่อุบาทว์อุปโภแท้
ปลาบึกครับ ปลาบึกครับ
ปลาบึก
ครับผม
ไม่ใช่ปลาสวายเหรอ
ปลาบึก ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปลาบึกครับ
สะคอน นั่นแหละมึงไป อยู่ในเป็นเซโนกับปลาบึกแล้ว
เด็กๆเทนอย่า
อันนี้นะ
ปลาบึกคือเป็นปลาที่ตระกูล
นาเด้อ
เขาเรียกปลานิลด้วย
ใหญ่
พี่น้อง
ตาปลานิลด้วย
พระตั้งแต่เกิดมาเราก็เคยเห็นแต่อยู่ในตลาดเราบ่เคยเห็นมันอยู่ในน้ำ
เงินปลานิลด้วย
งาบงาบงาบ
หลายโพดหลายโพมึงดูผู้
มันมันหิวกินอาหารแล้วมันลอยใช่ไหมมันขออาหาร
ผู้ มันหิวใช่ไหมนะ
ใช่อ้าปาก
แก้ม เดี๋ยวตก
โดดลงไป
นู่น
พูดปัดต้นนะแห้ง
น้ำคือสิเลิก
นะ โอเคค่ะ
อื
ให้จับหน่อยสิ
ม
จ้า
ปลาบึก
มึงงับมือนะ
ปลาบึกแม่น้ำคลองน่ะแม่นบ่
ไม่มีหนึ่งกับปลาดินปลานิลเด้ตัวอะไรเนี่ยตาโตจัง
พันธุ์เดียวกันบ่
เรียกว่าอะไรถ้าของแม่น้ำโขงมันจะเป็นตัวมันจะใสแบบนี้ไง
ปลานิลไง
อ๋ออันนี้เขาเลี้ยง
ใช่เลี้ยงแล้วเป็นกับน้ำมันจะออกสี
ที่อะไรเป็นแม่น้ำ
กินน้ำเหมือนเต่าเลยปากมันเหมือนเต่าเลย
น้ำตาล หลังจะเป็นสีน้ำตาล
ปลากระพงไป ไปไปหาของเรานะ
โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง หนู ยังไงคะ
สวยค่ะ สวยกว่าปลาก็หนูนี่แหละ
เล็กใหญ่พอไหมลงไปหาอาหารปลาสักนิดหนึ่งสักครึ่งหนึ่งก็ยังได้
อืม
ขอชุดว่ายน้ำค่ะจะลงไปให้อาหารปลา
<laughs>
ไปด้วยค่ะ
เลิศค่ะ
นี่หันปลาให้หันปลา
อะไรนะ
บึกโอ๊ะ
โอ้
มันก็มีทุกที่แหละทุกสระฝั่งนั้นก็มีทางทิศตะวันตก
กินไปกินไปพี่นก ปกติก็อยู่แต่ในปลา <laughs> ในป่า
ในป่าเพิ่งออกจากป่า
ใช่
อืม
เจอสิ่งนี้แปลก แปลกที่มันแปลกที่
แปลกที่ว่าซั่นพี่น้องจ๋า
จะได้
บราม เชี่ยกระดาม
ปูดองปูดอง
อ๋อ
รู้จักกระดามไหมครับ
รู้กู
แก้มเอ้ยแก้มหัวจะสักเด้อ
มันเปื้อนมือไปเห็น
มันแม่นอยู่เนื้อปลากระพงมันบ่แม่นอันนี้ติ หือ
ปลากระพงแต่มันเป็น
พ่อน้องเทนนะ น่าสงสารนะพี่น้องเอ้ยหมู่ไปไสเธอก็บ่ได้ไป
เข้าแต่ป่าบ่
บ่มีโอกาส โอ้ยเอาง่ายๆแล้วหลักๆคือบ่มีเงิน
อืม
จบ ถ้ามีเงินมันก็ได้ไปแหละเนาะ
ใช่
ไปไสก็ได้
น้ำนั่งก็พอแล้วคงอย่างนั้น
นี่บ่มีเงิน บ่มีเงินแล้วก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
พูดให้ปลานิลตา
โอกาสมันก็บ่อันนั้น กินแบบนางเอกนะคะลูก ค่ะ ทำไงคะนางเอกเขากิน อย่างงั้นล่ะค่ะ ค่ะ กระดาษทิชชู่ต้อง ซับปากด้วยลูก
น้องน้ำจ๋า
มันเรื่อง
ทาลิปไหมไปโรงเรียนนะ
แกม
นะ
ไม่ใช่ที่เล่นนะ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
โอเคอย่างนั้นแหละต้องทานะ
อย่านะ
ไม่ทาไม่ผ่านนะลูกนะ
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆลูก
นั่งดี
อืม เดี๋ยวบ่าวจะไปจะพาไปประชันกับอีเอื้อย
อะไรนะอีกคนปากแดงนั่นแหละ
พี่เทน
อื้อฮือคนปาก
นั่งลง
อะไรนะอะไรปากแดงที่เต้นเต้นเก่งๆอ่ะ
แดงๆนั่นแหละ
ไปอ่ะเขาบอก
นั่นแหละ
โอ้สุดยอด
<chuckles>
เต้นก็สุดยอดนั่นนะเขานั่นน่ะ
อือฮึ
แต่อยากอะไรอยากอะไรอยากเจออะไรเต้สายแดกอะไรกันนั่นน่ะ
อะไรนี่ยำวุ้นเส้น ทุกคนหันมาอีกทีหมดแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยเจอลูกปลานิล
เราอั่นบ่ได้กินอย่างที่เราต้องการครับ บ่แฮปปีปานใด
น้องน้ำจ๋า
หมดก่อน
มันมีร้านอะไรร้านบ่ได้ว่าร้านดังนะคูเมืองเนาะ
คูเมือง
เยี่ยมนะ
มันหลายร้านอยู่
คูเมืองแล้วก็ร้านใดอีก อยากกินต้มยำปลากะพงพี่น้องต้มหยังเกาะปลากะพงนึ่งมะนาว
น้องน้ำกับพี่เทนน่ะ
ไผโยนอิหยังมาวะ ถืกหูกูนี่ ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่ข้าวนี่ใครโยนข้าวมานี่ติดหูกูนี่
ใครโยน
นี่
มีอยู่สองคนมีเทนกับไอ้แกมสองคนนั่นแหละ
หือ มันโยนให้ปลาแต่มันดีดมาใส่เรามึงดู
แต่ว่าข้าวติดมือนะมันก็มันในนี่นะ
เออให้มันมาสวบมาโลด
พี่เทนกำลังให้ข้าวปลาอยู่
แต่ไอ้เทน มันชอบจับอย่างนี้นะ บัตรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่ตัวนี้หัวใจ
โพดโพ
อย่างเงี้ย
น้องน้ำจ๋า
ไปให้ถ้าติดมือปลามจะงับมือเอาสิ
มานี่ค่ะ
พู้นอีน้ำแฮ่งกะคักแฮ่งกะจุ่มมือลงไป
อืม
มันกัดมือเองนะ
ไม่เป็นไรปอเต็กตึ๊งเราก็อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันมีฟันถ้ามีฟันอ่ะเจ๊งมันปลาสวายอ่ะ
อืม
เออ
กระมก
อาบ้าเมื่อกี้พี่เทนบอกว่าจับมันไปฆ่ากินเลย
ปลานี่มันไม่มีฟัน มาไม่เอา
เห็นไหมมันนี่
จับมันได้ไหมล่ะจับไม่ได้หรอก
อะไร
อ่าอ่า
จะงับมือเอาก่อนเลย เอาเล็กยกเลย
อิ่มหรือยังหนู
น้ำชาน่ะ
ยังไม่อิ่ม เรื่อยๆค่ะ
เรื่อย
ปัดแมงวันสวยๆ
เดี๋ยวมานะไป
คัดหู
อืม
ข้างนั้นด้วย
ไปไหนอีกแล้ว
เป็นคนใสๆค่ะ
คนใสๆนี่ค่ะ
นี่ไงปลานิลปลาตับ
มิสแกรนด์สุรินทร์
ดังๆค่ะ
มิสแกรนด์สุรินทร์
<laughs>
ประเทศ
มิสแกรนด์สุรินทร์แล้วมาจากไหนอ่ะ
นางงามเหรอ
ใช่มิสแกรนด์ไม่ใช่มิสแกรนด์เทพมิสแกรนด์สุรินทร์หรอกของแท้เลย
<laughs> มิสแกรนด์สุรินทร์
อืม
โอ้ยเนาะ นั่งเลิศเด้อบัดนี้นะ ไอ้กี้แต่เป็นกระเทยน้อยนะยังให้อายอยู่ อืม ก็บ่ได้คิดว่ามันสิโตใหญ่ขนาดนี้
อืม สมชื่อเลยเล็ก
อืม นางก็สมส่วนนาง นางตัวใหญ่แต่นางสูง
น้องน้ำน้ำจ๋า มาพี่
ไม่เก้าอี้อยู่ตรงนี้หรอก
อืม
แกเมื่อตกแล้วแก้ม
แกมบอกไว้นะ
กินข้าวอิ่มแล้วจะไปให้อาหารปลาเหรอลูก หือ ปลาก็หลายๆพี่น้องเอ้ยแค่แต่ปลาที่แบบว่าบ่อันตรายต่อคนเนาะ
นั่งกันไปกัน ไปนั่งนู่น
ปลาก็ฮู้ฮู้
อืม
อย่างกับปลาหยังก็เฮ้ยปลาผาหั้นเด้เนาะ บ้านเราก็ คล้ายๆปลาผาหั้นแหละฮู้อีหลี อุ๊ยหนูดื่มด้วยเหรอคะ
อืม
<laughs>
ดื่มชาค่ะดื่มชา
ดื่มชาด้วยเหรอลูก ใช่ไหมคะ
น้ำชาค่ะ
โอเคค่ะหนู
นี่น้องน้ำได้ โอ้ยเดี๋ยวตก
ท้องว่างดื่มบ่ได้ดอก
แต่ว่าตำกับเขาใส่ตะไคร้ด้วย
มันก็หอมแล้ววะ แซ่บเสย
รู้สึกว่าจะมีมะระด้วยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
กินนี่ขมเลย
ตำอะไรนี่
สมพ
สดเข้าไปคำหนึ่ง
ปูแซ่บอยู่ปูน่ะ
เป็นปูดอง
ปูดองปูเค็ม
อันนี้ตำป่าน่ะ
ใช่เขาใส่ปูดอง
แท็กซี่ค่ะ
อ้าว
ใส่มะระ ใส่ตะไคร้ ปูดอง
เออเป๊ปซี่น่ะยังขวดอันนี้เออโค้กเนาะ
แต่ละร้านตำไม่เหมือนกัน
อืม
สูตรใครสูตรมัน
กินไปกินไป
บุ้มมาเลย
เออธรรมดาเลยนะ
เอาย่อเอามาแล้วเว้ยอุ้ย
<chuckles>
อุ้ยจับเอาเร็วโอ้มันมาหมดแล้วนู่นมึงได้เป็นแพเป็นแพมาแล้วมึง
ฮะ
ไปตามไปนั่นน่ะ
พูดถ้าพวกก็เป็นแพมาเลยเห็นบ่ล่ะ
ไปเลย
ไอ้ย่า
อ้าว
เล็กโดด เล็กโดด
หวานลงไปหลายๆในสงสารมัน
ระวังแพเราล่มนะเว้ย
สะคอนสิ
มันไม่ถึง
ไปทำไปให้
มันมาเพื่อแล้วพูดอ่ะ
หวานทั่วๆหวานทั่วๆ
มันเข้ามาบ่ได้เท่านั้นน่ะเบิ่งงามงากเท่านั้นน่ะ
ค่อยๆวางค่อยๆวางลูก
โอ๊ยสัตว์ประหลาดกระดอกกระเดียทำแบบนี้เหรอ
นี่นะนี่มาใกล้ๆนี่
แล้วทีนี้ป่ะ
มินนี่มินมินปลายังนี่มินไปเบิ่งที่พ่อเบิ่งปลาในเส้นนี่
อืมอืม
เฮ้ย
น้องน้ำมาอยู่กับแม่ทางนี้ลูก
โพดโพ
เฮ้ย
อยู่ใต้แพเต็มเลย
ไอ้ยา อุ้ยเดขาลงไปสวบกลับแล้วเลยนี่
ผมเคยเห็นปลาแต่อยู่เวียงจันทน์ ดูเนี่ยโอ้ย อาหารมันน้อยเกินเนาะถุงละเท่าไหร่วะนี่
แม่น้ำเจ้าพระยาไงปลานี่โอ้ยน้ำปลาสวาย
ปลาบึก
อันนั้นมันปลาสวาย
ปลาบึกใช่ไหม
อันนี้มันปลาบึก
ปลาบึกยักษ์
มันยังไม่ใหญ่นะมันใหญ่กว่านี้อีก
อิ่มแล้วใช่ไหมคะ
อิ่มแล้วค่ะ
สะบัด คันหูซ้ายขวา จิกกล้องครับ ตาต้องจิก เบ๊ปากมองบน
ลงทั้งตัวเลยนะ
อืม
ตรงน้ำไป
อืม
เลยมันก็ฉลามนะ
อืม
ขอโทษนะคะที่สวยกว่า ไม่สวยก็ทำใจเนาะ
อืม แบบไม่แคร์น่ะ เหมือนไม่แคร์ ไม่แคร์หรอ ก็ไม่ได้แคร์น่ะ
ไม่ได้แคร์ป่ะ
อืม อืม
ไม่มีนะ ไม่ได้แคร์
อืม อืม เช็คบิลรัว
เอาหนู
ๆ อ้าว
3,500
ยื่นมาทำไม
80 บาท
ให้ตายเถอะทุกคนทุกท่าน
2,170 บาท อย่ามองมาทางนี้ ได้โปรดเถอะ
ได้โปรดใช่ไหม
เสียใจ
สแกนใช่ไหมฮะ
ได้ครับนี่ครับ